มันไปด่ากับคนต่างประเทศเลย ยังเอ๋ออะเหี้ย
ตายหนึ่ง
ที่ไปพิมพ์มันมันไม่ เล่นกันวะ
โอ้โหไม่ตาย
เหี้ย เฮ้ยแบบนี้เล่นง่ายแบบนี้เล่นง่าย
เออจริงเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ย
ทำไมทีมผมมีสองคนเองอ่ะบ้าหรือเปล่า
มึงยังไม่เข้ามาหรือเปล่า
มันมันกำลังบัฟอยู่มั้ง แม่งจักกะพิมพ์เหี้ยไม่รู้อยู่
พี่ใจเย็นเอา
มันเล่นมันมันพิมพ์มันด่าเขาแต่มันไม่เล่นเนี่ย
ตาย
โอ้โดน โดนพี่เลิฟอ่ะ ต้องผมมีสองคนจริงนะ
โอ้ ใช่อ่ะ แต่สองคนมึงตึงอยู่นะ
อยู่ตรงวงอ่ะยืนหลักอยู่ตรงวงอะ
เออใช่กูเข้าไปไม่ได้เลย อือหือเวอร์ชันแบบ
แล้วฝั่งพี่ไม่มีใครไปวง
ไปไม่ได้เลยดิโดนดัก
ไม่มีคนเลยเนี่ย มีมี
เนี่ย มีตัวหนึ่งที่แอบแบบแอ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 บอย่างเดียวอะ เราจะแพ้ไม่ได้นะเราสามคนนะเกมไม่จบ กูเคลียร์ได้ก็จะมีตัวซ้อนนะ เห็นไหม วัดไม้วัดไม้วัดป่าวัดป่า
แล้วมันออกเกมไปทำไมอ่ะ
โอ้ยิงไม่โดน ยิงไม่แตะ ไม่เป็นไรเอาเอามันก่อนทางเนี้ย
เล่นไปเล่นมาเลยสองคน
โอ้โหเกมกูเอามีดสัตว์ที่เดี๋ยวตาย
ไหนวะ
ยิงไม่โดนเลยอะไร อะไร
โอ้
เป็นอะไร
โหยิงยากอ่ะปืนดีด โห เอ้ยพี่เพื่อนผมมันออกเกมแล้วมั้งเนี่ยหนึ่งหนึ่งกับพี่เนี่ย
ใช่อ่ะ
ไม่เห็นมาเลยเนี่ยเอ้ยมาแล้ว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 
วันนี้กูตายเนี่ย โอ้โหเอ๊ะ ระเบิด โอ้แม่งตัวซ้อนครับมันตายแล้ว โอ้ โดนซ้อน
โหพี่ไม่โผล่วะอุตส่าห์ยิงดักรอ
อ้าว หายไปแล้วเพื่อน เอ้ยมาเล่นที่อะไรวะเนี่ยไปดีกว่าเฮีย
โอเค
แล้วพี่พยายามไปพักก่อน
โอ
บ๊ายบาย
เออแล้วเพื่อนผมมันทำอะไรอ่ะ โหเพื่อนผมแม่งยืนนิ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้กูก็ได้ยินเสียงว่ามันจะมาจากข้างบนหรือเปล่า ดูดิเสียงที่นั่น
ๆเฮ้ยเฮ้ยใครอ่ะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมาข้างหลัง รอซ้อนอ่ะโผล่มา โอ้จะไม่ทันได้รีเลยเกมก็เอากูแล้ว
โอ้โห
อือหือ หลบซ้ายเจอขวา
พี่ไหวพี่พี่เลิฟพี่ไหว เชี่ยเพื่อนผมมันตึงจังอ่ะ
โอ้โหไม่ทัน ไปแล้วไปดีกว่า